เป็นไงพี่เงาะ
วันนี้ก็มาดูคอนเสิร์ตนะครับ สี่ King อินเป็นเจ้าภาพ
นี่ บรรยากาศงานเตรียมความพร้อมมาสุดยอดมากเลยงานนี้เตรียมกันแบบจริงจังมากไม่ได้เตรียมกันแบบเล่นๆนะดูครับ แล้วมีทีมการ์ดอีกการ์ดอินทระ เดี๋ยวมีโดรนบินโดรนบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบของงานครั้งนี้กว้างขวางมากเพราะร้านค้าร้านร้านจอดรถมันกว้างมากเดี๋ยวมีโดรนบินด้วย ตามจริงครั้ง ตามจริงจะใช้นกพิราบ ไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นอีกแล้วไอ้หลัง ที่ทันเสียดายทุกท่านด้วยนะครับวงไทยประชีนเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงแนวตรงแนวกลับแล้ว บรรยากาศวันนี้รวมตัวเหมารถเมล์ไปงานคอนเสิร์ต สี่ Kings กัน มีใครบ้างเฮ้ยแนะนำตัวหน่อย
กินกินมาในรถแล้ว
อ่ะไอ้เหี้ยเงียบกิ๊บเลย
เงียบกริบเงียบกริบ
โอพียูอยู่บางนาไม่ใช่
ยืนหน้ารถค่ะ
ถ่ายรูปก่อนพี่ไอ้ลงมาถ่ายรูปก่อนพี่เบียร์ลงมาถ่ายรูปก่อน
ให้เด็กๆถ่ายอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี้ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนพี่เขาจะนั่งไหม
มามามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา รวมตัวยากเกินจะกินเนี่ยไอ้เหี้ย มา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  แม่งดีดเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งมัดทั้งวันเลย ไอ้สัตว์
ไม่ได้โดนเลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยมัดอยู่ได้ ว่าแม่งต้องไปเติมนั่นแหละ
เราต้องมีระเบียบนี่ทำอะไร
ไอ้เหี้ยตอนท่านเรียนตั้งใจขนาดนี้นะว่าแม่งหมอไปแล้ว
ไม่ต้องใจไงวะเล่นอย่างเดียวเลย เรากับวันเรา
มามามา
เนี่ยให้ตัวเล็กอ่ะให้พวกตัวเล็กถ่าย
เอากล้องใครมาเนี่ยกล้องใครมา
เป็นไงพี่เงาะ
วันนี้ก็มาดูคอนเสิร์ตนะครับ สี่ King อินเป็นเจ้าภาพ
นี่ เจ้าภาพจ่ายทุกอย่าง
จ่ายทุกอย่างครับ
งานเป็นไงเดี๋ยวดูงานนะ
เดี๋ยวเข้าเข้าไปดูงานครับก็ตอนนี้กำลังเตรียมงานความพร้อม
ถึงแล้วลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถนี่
นี่ลานจอดรถมีแมคโครเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ
เออเป็นไง
นี่ครับงานนะครับ
แดงแป๊ดเลย
จะมีเหลือมออกไหมวะเนี่ยอ๋อเราล้อมรั้ว
ล้อมรั้วล้อมรั้วเต็มที่เต็มที่ขี้เต็มถุงแม่งมาโคตรเร็วเลยสัตว์
โอ้สหอพร้อมหวด
โอ้คนเยอะแยะไอ้เหี้ย
สู้ได้เปล่าวะ
มึงคิดสภาพดูก่อน
ไม่สองหอจะสู้พวกนี้พวกเราได้เปล่า
ไปดูเจ็ดสีเจอชุดนี้เออหือ พร้อมหวดเลย อ่าถึงแล้ว
อ๋อดูถ่ายเหนื่อยเหนื่อยตอนเหนื่อยก่อน
สวัสดีครับผม
เออ ตอนเหนื่อยด้วย
ใช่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  เดี๋ยวก็เรียก
บรรยากาศงานโอ้โหเตรียมความพร้อมความอ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์หลัง
พี่สวัสดีครับ
ปกครองมาร่วมความปลอดภัยให้อาจารย์หลังโดยเฉพาะ
ครับพี่เตรียมความ
เดี๋ยวว่ากัน
เตรียมความพร้อมความปลอดภัยในงานนี้ ขอบคุณมากพี่ เตรียมความพร้อมมาสุดยอดมากเลยงานนี้เตรียมกันแบบจริงจังมากไม่ได้เตรียมกันแบบเล่นๆนะดูครับ แล้วมีทีมการ์ดอีกการ์ดอินทระ
ไหนก็ตั้งเอาเด็กมาตั้งแถวเลย
การการการ งานจริงจังไหม สวัสดีอาจารย์
นี่ทำงานจริงจังมาก
เพิ่งมาเพิ่งมาโดนด่า
ผมทำงานมานานแล้วด้วยเนี่ย เรียกเรียกเรียก
การการการอินทระครับการอินทระ ทำงานด้วยเฮีย
การอินที่ไหน
กูไม่ได้ทำงานนะแม่งด่ากูตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วไอ้เฮียเอ้ยกู ไอ้เฮียมาถึงมาถึงกูรีบเลยรีบทำงานเลยสัตว์ เป็นไงจริงจังไหมดีไหมอาจารย์ความรู้สึกว่า งานอินทระจัดครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ผม อันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นผมยังไม่การันตีแต่โดยภาพรวมนะครับผมว่า
ความตั้งใจตอนนี้
ความตั้งใจที่บอกว่าผมไม่มองนะงานคุณภาพหรือไม่คุณภาพขนาดไหนแต่ตอนนี้เริ่มต้นเราดูสามวันที่เริ่มทำงานกันมาที่เตรียมงานแล้วก็ติดตั้งมาตลอดสามวันทุกคนทุกคนใส่ใจและดูแลเป็นอย่างดี
ใช่
แล้วมาถึงวันนี้ตั้งแต่เช้าละสิบโมง
การอินการอิน
โอ้ยแล้วรวมถึงตัวพี่หลังเองด้วย นี่ทำทำงานจนขี้เกียจขึ้นแล้วอะ
เออไงกู แม่งมาช้าเลยกูรีบทำงานก่อนเลย
เราต้องใช้ wristband เข้าไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องใช้ wristband เข้าไหมเนี่ย
ใช้
ก็ต้องใช้ทุกคน
ใช้ใช้
ผมจะขอเลย
ทีมงานเขาให้
ใช้งานพี่วินเนี่ย
นะ
ใช้งานพี่วินหน่อยมาแล้วเสียเที่ยว
โอ้
ถ่ายรูปหน่อย
เป็นช่างกล้องให้หน่อย
อ่าวิน ลิงโชว์หน้าเลยเนี่ย
ยิ้มได้ไหมพูดได้ไหมเนี่ย
ยิ้มได้พี่ยิ้มได้
ต้องถามว่ายิ้มได้พูดได้ไหม เดี๋ยวมีโดรนบินโดรนบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบของงานครั้งนี้กว้างขวางมากเพราะร้านค้าร้านลานจอดรถมันกว้างมากแล้วมีโดรนบินด้วย ตามจริงครั้ง ตามจริงจะใช้นกพิราบ ไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นอีกแล้วไอ้หลัง
เตรียมให้ก็ได้
เอา
ผมน่าจะทันวัยหนุ่มปทุม
กาดเรามาจากไหนนะโต้ง
วัยหนุ่มปทุมธานี
แต่ดูดิ
โอ้โอ้แว่น จบจากงานแล้วต้องรีบเข้ากองกองด่วน
มานะเนี่ยยืมตัวออกมา
แล้วก็มี เราได้หัวหน้ามาจาก พิเศษทน
กาดกาดจ้างดึงตัวออกมาเลยเหรอ
ดึงออกมาแล้วสามทุ่มต้องกลับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเล่นจะเล่นจะเล่น
เฮ้ยอย่ายุ่งเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเลย
มาแล้วแถวจัดแถว
ขออนุญาตนะพี่ ขยับให้ เอาการการขยับกันครับ ตำรวจมานี่ก่อนตำรวจ
ทางเราได้เชิญ
เอกเทศเอกเทศไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมเดี๋ยวก่อน
เข้มแข็งกันหน่อยอย่าตลกครับ
จะไป
อย่าตลกครับอย่าตลกครับเข้มแข็งหน่อยครับ
อย่าเล่นไม่เล่นไม่ไม่ตลก
ไม่เล่นไม่เล่น
หน้าโหดๆเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แถวตรงแถวตรง
ไอ้ตรงตรง
เฮียหน้าตลก
ตรงตรงนี่รถห้องน้ำหรือรถผู้คุมวะ
ไม่ใช่ห้องน้ำเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไอ้โต้งอาจารย์คุมห้องน้ำอีกนะ
รถห้องน้ำมาจาก
ไอ้เหี้ยขี้เกลือขี้เกลือขึ้นแล้ว
กูทำงานเอฟเฟกต์กูทำงานหนัก
รถห้องน้ำมาจากนครบาล
เหนื่อยสุด
ฉายาสักส้วม
น้ำหญิง
ไหนดูขอกาดไอ้ เรือนจำพิเศษธนบุรีเหรอ
ไม่มาผมเลยนะ
เรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยหน่อย
ไอ้โต้งอย่าลืมนะ
ไม่ขอดูกาดเรือนจำพิเศษธนบุรีเหรอครับ
ไอ้โต้งอย่าลืมนะ
ไว้ดู
เดี๋ยวขออนุญาตขอโทษอีกทีนะพี่ครับเดี๋ยวฝั่งเขา ย้ายปิดท้ายแถว ได้ครับได้ครับ
กองงานทาเหลือง และกองงานไฟกระพริบ
ตีตะกั่ว
ตีกัวรุ่นเก่าเลยสัตว์ตีกัวตั้งแต่นี่เลยไปดูบางเขนเลยแต่ตีกัวแม่โอ้โหแต่ตีกัวพอทำตีกัวทำไอ้นี่อะไร สิ่งเจ๋อยู่อีกสิ่งเจ๋ว่าใช่ รู้จักป่ะเบื่อตีกัวแต่ว่าทาเสือทาเหลืองแล้วเสือว่าทาเหลืองอ่ะ แล้วงานโรงงานเข่งปะทู ปทุมคลองห้า
เดี๋ยวเอาจริงๆเนี่ยอย่าเล่นดิ
จริงๆจริงๆที่เคยประมาณสามทุ่มเราต้องส่งตัวกลับทันที สามทุ่มสามทุ่มดิเราต้องส่งตัวกลับทันที เหมือนประกันเรียน
เดี๋ยวจริง
แต่
เอามาทำงาน
จะมีเด็กคนหนึ่งครับหนีคดีมาสามสิบกว่าปีจุ้ย จุ้ยสายหนึ่ง
คนไหน
มอตบ้านเป็นตาสิบหกไร่รับส่งมา หนีคดีมาสิบหกปี
รุ่นผมแล้วแม่งวันนั้นอ่ะยิงกันยิงกันที่เวียนใหญ่
ไปโดนหัวเด็กเขาให้
ผมผมเกม ไอ้เหี้ยแม่งแม่งรอด
เออเออแหวกไว้ หนีคดีมา
เวลานั้นยิงกันยิงกันที่เป็นใหญ่อะ
ก็เรียนตัวนิดเดียวดิ
อ่าตัวที่เดียว
ไม่ตัวเท่านี้แหละจุ้ยไม่จุ้ยหุ่นไม่หุ่นไม่หุ่นไม่เปลี่ยนเสื้อสมัยเรียนอะ
เออ เออปล้นปล้นเสร็จ ปล้นเสร็จแล้วลืมจะเจ้าทรัพย์หนีคดีมายี่สิบปี
ไอ้เหี้ยดีๆดิ
สามวันดับตลอด ไม่ลอง
ไอ้เหี้ยกูไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่ลองเหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นประธานอย่างเดียวเลยลอง
กำลังพลแสดงความเคารพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนทิเบศตรงหน้าพยาหัตถ์ยกอก ลง ระเบียบวัด
จัดงานใหญ่โตดูเป็นตลก โอ้ยไม่มีใครได้ยินเลยได้ยินไหมครับ โอเคนะครับขอบคุณขอบคุณทุกนายนะครับที่มาช่วยกันช่วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตการกุศล นะเพราะฉะนั้น ช่วยกันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การลงทะเบียนนะครับการคัดกรอง การคัดกรองคนที่จะเข้าไปร่วมงานนะที่ที่จะไม่สร้างปัญหานะครับการคัดกรองอาวุธต่างๆเนี่ยรวมถึงระหว่างของการการการจัดงานนะครับก็ช่วยกันดูแลคนที่มาร่วมงาน เป็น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 เรื่องที่ทุกทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับขอให้ช่วยกันเพื่อให้จบสิ้นนะครับงานก็เริ่มที่จะ บนเวทีนะครับก็ประมาณ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับประมาณห้าโมงเย็น แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงทะเบียนแล้วก็เปิดให้เข้าเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มีหน้าที่ตรงประตูเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจุดคัดกรองนะครับคัดกรองคัดกรองคนคัดกรองอาวุธนะครับขออย่ามีอาวุธหลุดเข้าไป แล้วก็งานจะเรียบร้อยนะครับช่วง ช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มจะเสร็จงานนะก็ฝาก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันทุกหน่วยงานแล้วก็ขอให้คือคือมาก็อย่าอย่าเสียเปล่านะครับมาก็คือว่ามาแล้วเกิดเหตุก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะครับสำหรับพวกเราก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคนละคนละไม้คนละมืออันไหนที่จะเป็นเหตุดูแล้วอาจจะเป็นจุดจุดที่จะเป็นชนวนนะครับ เลิกคือพยายามเคลียร์คนออกกลับไปให้หมดนะครับ มาช่วยเหลือมาใหม่ๆ จำไว้นะ แล้วเดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าที่กองบริการ เดี๋ยวตำรวจเราตำรวจเรา ให้มาอยู่ข้างในนี้ก็ได้นะ
มันจะบรรเทาความรุนแรงลงไป
อืม
อย่างน้อยได้พูดคุยกันก่อน
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ ไม่รู้ถูกประสิทธิ์เนี่ยคือต้องรุนแรงก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยมาตกลงมาเคลียร์กัน
อืม
ครั้งที่หกแล้ว
ใช่ใช่ครั้งนี้โดยบายอินทระเป็นผู้จัดงานครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ ค่อนข้างหนาวไปหน่อยนะ
หนาวพี่ละห้าสิบองศาเลย
อ๋อโอเค
โอ้โห เหงื่อท่วมเลยนะ พี่ตี
นั่นนะสิ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับได้เป็นผู้ดำเนินรายการกับผมหลังอินทระแล้วก็พี่ตีมะพร้าวแก้ว
ใช่ครับเออเราก็คุยกันเล่นๆฆ่าเวลาไปก่อน
ใช่ครับเพราะว่า
เบรกช่วงอารมณ์ของความร้อนแรงของ เอ่อ
อากาศ
อากาศ
ที่มันอบอ้าวกว่านิดนึงแต่พ่อช่วงเย็นรับรองเลยเพราะผมมาที่นี่ประจำลมเย็นๆจะมาเลย
ใช มาแค่สิบนาทีนอกนั้นจะร้อนตลอดครับ
<laughs> แต่เดี๋ยวโอ้
พูดกันเล่นครับไม่ครับตอนช่วงเย็นอากาศจะค่อนข้างลมค่อนข้างโฟหน่อยครับ
ใช่แดดร่มลมตกต้องมี จิบเบียร์เบา
ใช่ครับเบียร์ของเรานี่
ๆดีไหม
สุดยอด
<laughs> ผมมานาน อ่ะครับพี่ตีวันนี้เรา มาลองพูด test test ดูก่อนนิดนึง
ใช่
อ่ะพี่ตีลองเรียนเชิญดูดิ
พูดคุยกันไปก่อน
อ๋อพูดเล่นไปก่อนให้มันคุ้นชินกับเวทีคุ้นชินกับ
เอ๊ะโรงเรียนอะไรวะนั่นน่ะที่มันมาปีนอยู่ข้างเสาน่ะ
โอ้โหระวังด้วยนะฮะ ไม่ใช่ระวังตัวบุคคลฮะระวังลำโพงด้วยเฮีย
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยนี่ที่กูมาเนี่ยวงแรกเขาเล่นไปแล้ว กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วครับถามแมชชีน
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยมาไม่ทันวงไทยมาชีนวงนี้บอกอยากดูมากเลยเออ
รถเพิ่งรถรถเพิ่งเลี้ยวออกไปเองฮะ
โอ้โหมาไม่ทันเสียดายทุกท่านด้วยนะครับวงไทยมาชีนเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงแนวตรงแนวกลับแล้ว อะไรของกูวะเนี่ย
เอ๊ะซุ้มข้างๆตรงรถจิ๊บนั่นเขาอะไรครับเนี่ย
เออกินเหล้ากันครับ
อ๋อ
เออเขานั่งดื่มทีมกาดอีกทีมหนึ่งของอินทระ
หน้ารถส้วมเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กินฉุนนี้เลย
อ๋อ
เมาแล้วด้วย ตาเริ่มขวางเลยสัตว์
อ้าว งั้นก็
โอ้โหดูวงดนตรีเป็นไงพี่มึ
นี่ดูดูอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยเรื่องเอ่ออุปกรณ์เครื่องดนตรีบนเวที
โอ้โหเป็นไง
นี่นี่พี่หลังรับดูที่ว่ากองประมาณกี่ใบครับเนี่ย
กองบอกเลยกองชุดสองชุดเลยนะเนี่ย
สองชุดที่ไหน
นี่ไงหนึ่งชุด
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
สาม ใช่ไหม
สี่ครับสี่สี่ชุดครับสี่ชุด
สี่ชุดเลยเหรอ โอ้โหต่างคนต่างเล่นของวงใครวงมันงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้โดนสภ.รัตนทิเบศบล็อกไว้อยู่นะครับ
อ๋อเฮีย
กราบเรียนขอเอ่อเจ้าหน้าที่ปล่อยปล่อยออกเข้ามางานหน่อยนะครับ
อืมครับผมพี่ ไอ้เหี้ย
เออก็คือใจเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อทางเจ้าหน้าที่กองอำนวยการเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อรัดกุมนิดนึงก็เลยยังไม่ปล่อยบัตรออกมานะครับ
อ๋อทีมอาหารนะครับพี่ตีโอ้โห
ทีมอาหารนี่สั่งมาจากสุเถาเลยครับ
เมื่อกี้แฮมเบอร์เกอร์น่าอร่อยมากเลยมีศิษย์เก่าพาณิชยการกรุงเทพด้วยนะ
อ๋อขายอะไรครับ
เอ่อขายยำ
อ๋อ
อืมแต่วันนี้เห็นพี่ตีพี่ตีพี่บิลลี่พี่โต้งเหนื่อยกันมากเลยต้องขอบคุณ
อืม
ขอบคุณสามท่านนี้เลย
อ๋อเช่นกันครับขอบคุณพี่หลังด้วยเหมือนกันครับและทีมงานเอ้า
หลังหลังหลัง
นั่นแม่มะลิที่ไหนเนี่ยครับ
โอ้โหเดินเดินจงกรมมาด้วยเฮีย
เอกวันนี้พี่
ดีจ้าสวัสดีจ้า เอ้าสวัสดี
หมดเร็วดิ
สองคนน่ะสองคนสองคนนั่นน่ะมันอยู่ทางนี้คน
สวัสดีครับพี่เน่งสวัสดีครับพี่สังก่อนครับสวัสดีครับพี่ อ่ามาได้เจอพาณิชย์กรุงเทพแล้ว อ๋อสปอนเซอร์พี่ ได้มาเจอพาณิชย์กรุงเทพนี่คนนี้ที่พี่บิลลี่กวสที่เจอในในเจ็ดสีคอนเสิร์ต โอ้โหวันนั้นเป็นไงบ้าง
อ่าพอดีจังหวะว่าเรานั่งอยู่แล้วเขาเดินเข้ามาพอดี
อ๋อ
อ่าแล้วแบบโชว์ความเฟี้ยวฟ้าวมาเลย
เหรอ
อ่า
เราสายพาณิชย์กรุงเทพเล่นกวสซะ
ใช่ แซวเลย
<laughs> ยุยุนั่นครับนั่งเนี่ยนั่งเดินตรงนี้ครับข้างห้องน้ำเลยกินเหล้าอยู่ข้างห้องน้ำครับ
คือเขาเขามาทรงแบบทรงคล้ายบิลลี่อ่ะคือใส่แว่นมาแล้วผมบ๊อบมาได้ทรงนั้นเลยแล้วก็เดินมาเลยพอดี
พี่ก็จัดการแซวแซว
จัดแซวเลย
อ๋อโจทย์หลักก็คือกวสด้วย
เพื่อนก็ อ่า แล้วเพื่อนเพื่อนก็แบบเอ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงปวสนะมึงอ่าแล้วไงล่ะปวสแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่พกทรุ่นอะไรนะครับ
ศูนย์เจ็ดอ่ะ
ศูนย์เจ็ดโอ้โห รุ่นหลักตอนนี้พกทรุ่นอะไรนะฮะ
โอ้ยสี่สิบ
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจอครับขอบคุณครับ อ่าพี่สวัสดีครับ
ครับผมดีครับ
ปกทรุ่นไหนแล้วพี่ตอนนี้รุ่น
รุ่นห้าครับ
รุ่นห้า
ครับผม
ก่อนจะมาปกทพี่ไปไหนมาก่อนนะพี่
พระรามหก หนึ่งปีแล้วก็มาลงอินได้เทอมหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ ไปลงพกท ปีสามหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อก็จบที่ปกทใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
วันนี้มาในนามพาณิชย์กรุงเทพ
มาในกรุงเทพครับ
ได้พี่เห็นได้แฟนพาณิชย์กรุงเทพด้วยใช่ไหม ใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดเลย ไม่เอาโรงเรียนอื่นนะพี่
รู้ใจไง
อันนี้ <laughs> สาวพาณิชย์กรุงเทพ ผมทุกโรงเรียนใฝ่ฝันตัวผมเองก็ใฝ่ฝันตั้งแต่
โอ้ยรุ่นนั้นรุ่นนั้นรุ่นผมก็เฟี้ยวเฟี้ยวทั้งนั้นเลยผู้หญิงแสบแสบ แสบแสบเลย
ครับผมก็ อยู่อยู่กันมาตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับพี่
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับผม
อ๋อแต่นี่เขารุ่นรุ่นน้องรุ่นน้องเยอะ
อ๋อครับ
เราเจอกันงานปกท
อ๋อ ก็เลยชอบเลย ครับผมพี่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
โต้งมา
ไหนตั้มหน่อย
โอเคพี่
ปลาตกเปอร์มาเรียบร้อย
มาบอกพี่บอกพี่ก่อนเลยมาอยู่อยู่พี่ดูแล พี่ดูแลให้
ได้ก่อนดูนี่
โอ้โหถ่ายใกล้มากพี่พี่สาถ่ายใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแบบอย่างนี้นะเท่ๆนะ ครับ สาม
ดูเลยเลย
จะบูก็ไม่บู
ให้เสียระบบพี่
ต้องบอกว่าสายพี่ลบ
ตั้ง
สวัสดีครับพี่
อ๋อวันโอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้ส
ก็
สพนมาเยอะไหม
ก็ประมาณห้าสิบได้
ห้าสิบเลย
ห้าสิบครับ
อายุนะ
ไม่ใช่ครับนำทีมโดยอ่าสายเขา
อ๋อประธานแซก
ครับสจสจ
ไอ้เฮียแซกนะ
ไอ้ไอ้เฮ้
แล้วแล้ว วันเออมากัน เห็นบอกว่าเหมารถสองแถวใช่ไหม
สองแถวแล้วก็มีมี
หรือ อ่าพี่สวัสดีครับ วันนี้สปทเหมารถเหมารถอะไรมาครับเนี่ย
มีมี
ผมเหมาผมเหมากระบะมา
มี
เหมาก็อ๋อ
แต่อีกชุดหนึ่งนะรถเหมารถเมล์
สองแถวมีรถเมล์รถเมล์ด้วย
เจอโจทย์ไหม
เจอเจอเจอ
เจอด้วยเหรอ
เจอพวกอ อนุบาลตรงไอ้เนี่ยไอ้แก้ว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 
โอ้โหเฮีย
ร้อนนะอากาศ
มาอะไร ออกจะเย็นสบาย
โอ้ยสบาย
เออ
อืม
อันนี้อันนี้จัดดีนะครับ
เออ
ดีเยี่ยมมากเลย
แล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
เยี่ยมถือว่ามีระเบียบแบบแผนอะไรที่แบบดีมากเลย
สวัสดีครับ ที่เจอปกทสวัสดีครับ
สวัสดีพี่บิลลี่
โอ้โหเดี๋ยววันนี้มาใครพาใครมาเนี่ย
พระสาวว่า
อ๋อสาวนี่โอ้โหดูการแต่งธีมแต่งหน้านี่แบบ นี่แนว สไตล์ไหนนะฮะ พัง
เหมือนเดิม
พัง พลาดพังมาเจอไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวจะขออนุญาตไปไปถ่ายรูป
เออไปไปไป
โอเค
สวัสดีครับลุง
โอเค
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้โห สุดยอดเลยฮะเยี่ยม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 
เหรอ ไม่ไม่เชื่อ
จัดได้ดีมาก
ไม่เชื่อ
ครับ เชื่อดิ
สุดยอดเลยงานนี้
สุดยอดเลย
ไม่น่าเชื่อที่อินทราเป็นคนจัดได้
โอ้โห สุดยอดทุกทีนะ ส่วนมากแล้วมันไม่ขนาดนี้นะ
เละตุ้มเป๊ะ
เลยตุ้ม
เฮีย ดื่มมันยังครับเนี่ย
ยังเลยเนี่ย รอเบียร์สิงห์อยู่เนี่ย
นี่
ไม่ใช่แม่งขายลีโอเฮียแดกไม่ได้ เมา
โอ้โหคอคอเราสูงกว่า
เออคอเราสูงกว่าไม่ไหวแล้ว
โธ่ วันก่อนจะกินเหล้าขาวอยู่เลย
เหล้าขาว
เพื่อนวิทย์มาไหมฮะ
เพื่อนวิทย์รั่วไม่มา มาแต่เพื่อนเพื่อนวิทย์สามสอง
กลัวจะปวดงานเขาดิ
เออไม่ไม่ได้ให้มารั่วเดี๋ยวรั่ว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวรั่ว
ได้ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับอาจารย์เชษฐ์
เออสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหกินทุกงานเลยเนี่ยคนส่งคอนเสิร์ตเนี่ยสบายเลย
พี่ส่งมา
ไอ้เหี้ยกูส่งเข้าไปก็มีไดหน้าให้กูด้วยนะกูต้องได้เปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้เหี้ย
เออเออเออเดี๋ยวจัดให้
ไอ้เหี้ยขนมามางานมาเงินลังหมาล่าไม่ถอนหรอกมั้งวะ
งานใหญ่ไม่มีทันเตรียมตัว
เหรอ
เออ
ผีผีก็ต้องไปเป็นปี้
ไม่ไม่นะไม่นะ
งานก็ต้องทำ
ต้องทำ
ครูก็ต้องสอน
ต้องสอน
ดนตรีก็ต้องเล่น
ต้องเล่น
เอาเงินเก็บไว้ไหนเงินน่ะ
เก็บไว้ลงนี่หมด
สุดยอดจริงอาจารย์แม่งเป็นคนที่แม่งแบบงานอีเวนต์แม่งเยอะมาก
พอได้ครับพี่
แค่ผู้หญิงก็ไปไม่สับรางไม่ทันแล้วงานไหนจะงานส่วนตัวไหนจะเป็นครูอีกสุดยอดจริงอาจารย์แม่งเกิดมาได้ยังไงวะ
ไม่สนุกเลย
ไอ้ถามจริง
ก็เกิดมาตามนี้พี่ก็ได้ทีมงานพี่ก็ช่วยกันดันขึ้นมา
เหรอ
ช่วยกันให้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ ก็ต้องเต็มที่กับงานทุกๆงานพี่เราใส่ใจกับมันนิดนึงเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ
เป็น เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างงานครั้งนี้
ตอนนี้ความพร้อมอ่ะมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นี้เหลือที่ว่าพวกเราอ่ะ จะให้งานมันจบลงไงเพราะวันนี้ที่แจ้งไว้ไม่เกินห้าทุ่มครึ่งทุกคนต้องแยกย้าย
อ๋อแยกกลาง
นะฮะ แยกเลยแยกเลยบอกว่าต้องจบนะก็แยกย้ายขอให้จบสวยขอให้เป็นแบบทุกครั้งทุกๆปีครั้งนี้เป็นครั้งที่หก
ใช่ครับที่หก
ใช่ไหมครั้งที่หกแล้วครั้งหน้าเราจะส่งไม้ต่อให้ทางบูรณพลเป็นเจ้าภาพ
บู เหรอเขาบอกกนกก็จะจะชิงเอาไปก่อน
ก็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 ต้องคุยกันนะครับว่าว่างานนี้มันอยู่ที่ความเหมาะสมใครพร้อมเราก็จะได้จัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ถามว่าโอเคนะวันนี้เห็นดาวดังหลายๆคนในอดีต
อ่าก็เจอเจอกันนะอาชีวะยุคเก้าสิบแล้วของเพื่อน
ใช่ใช่หลาย
มากันเยอะแยะมากมายเลย
หลายๆสถาบันเพิ่งพร้อมเลยพร้อมมากตอนนี้ดู
ต่างจังหวัดมาเยอะนะ
เยอะครับครั้งนี้ยอดขายอ่ะ
สองกว่าแล้ว
ยอด สองกว่าตอนนี้
สองพันกว่า
ใช่สองพันกว่าต้องดูด้วยว่าความสนุกด้านหน้าเวทีวันนี้ก็วงแรกนะก็จะเป็นซิลิฟู
ไม่ใช่
ซิลิฟู
วงแรกนี่ไงแต่ไทยแมชชีนมึงลืมโอ้โห
อ๋อ กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว กลับไปแล้วเห็นก็พูดไปแล้วไง
เขาเล่นไปแล้ว เขาเล่นไปแล้วตรงแนวตรงแนว
ปลูกรัก
<laughs> ไม่เห็นไม่ขึ้นตรงแนวตรงแนวกลับแล้ว
นั่นแหละ แดดร้อนไม่ไหวตอนนี้ ambulance ลากไปแล้ว แย่แล้ว
โอ้ วงคนแก่ก็อย่างเงี้ยนะ
อ่ามีวงทำให้ชีนนะแล้วก็ต่อด้วยซิลิฟู
เออ ซีรีฟู
แล้วก็พี่แหลมทเวนตี้แฟร์เฮาส์แล้วก็เอ่ออีกวงหนึ่งสุดท้ายก็
อืม
พี่ป๊อตบอลด็อกเลย
เออโอเค ไม่พี่ป๊อปไม่ค่อยออกคอนเสิร์ตนะมามา
ไม่ค่อยไม่ค่อย
มาครั้งนี้แหละโอเค
งานนี้ต้องมาต้องมา
โอเคจานพอละมึง
โอเค พอละอย่าพูดเยอะ
สวัสดีครับพี่ปา
สวัสดีครับ
โอ้พี่ปาศิลปะ
ศิลปกรรมศูนย์สี่ครับ
ศิลปกรรมโอ้โหศิลปกรรมนี่ น้อยมากนะพี่ เหลืออีกเหลือกันเยอะไหมพี่
ที่ในกลุ่มมีประมาณเจ็ด มีประมาณเก้าคน
อ๋อ
แต่ว่าที่มาคนเดียวทุกปี
คนเดียวเลยทุกปีด้วย
เขาใช่เขาไม่ว่างไง
อ๋อแต่ศิลปกรรมก็น้อยอยู่แล้วด้วยใช่ไหมพี่
เออ ใช่น้อยอยู่แล้วแล้วที่เจอกันอ่ะกว่าดีนะที่ยังรวมตัวกันได้แบบมันน้อยมาก
อ๋อแล้วไปนั่งกลุ่มไหนพี่
นี่เดี๋ยวก็มานั่งกินกับอินกับบูกินได้หมดเพื่อนกันหมดไง
อ๋อ
แต่มากับมากับอินสามสองมากับรถเมล์เขา
อ๋อพวกยังคบพวกนั้นได้ด้วยเหรอพี่
ได้ได้อยู่นะ
ไอ้พวกนี้นะ น่าคบเลยอินสามสองเนี่ย
โอ้ยน่ารักทุกคน
เหรอฮะครับผมแล้วสพนล่ะพี่
ใช่ ไม่มาเลย
แซกกับมาพี่สพนมา
ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นใครเลย
สพนมาเยอะอยู่วันนี้ปีนี้มามามาห้าสิบกว่าคนนะครับ
เหรอ
ครับพี่
ไม่ได้เห็นใครเลย
ได้ครับพี่พี่ป่าขอบคุณครับพี่ป่าเจอกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
อาทีมสตาฟทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้เดินเป็นเด็กเสิร์ฟเลยครับตอนนี้
<laughs> อะไรบ้างเนี่ยทำอะไรบ้าง
โอ้โหยกน้ำด้วย
ช่วยเหลือกันช่วยกัน
ติดติดป้ายด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
ได้อยู่เมื่อวานก็ยกแผงไปร้อยอัน
<laughs>
สนุกสนุกโอเค
เออเต็มเต็มเพราะว่างานนี้ใครจัดอ่ะ
ได้อยู่ กินไงครับ
นี่ก็ต้องช่วยกันหน่อยผมก็เต็มที่แล้ว
อ่า
เพิ่งมา
เสียอย่างเดียวเลยเนี่ย
อะไร
ห้องน้ำแม่งเล็กนั่งขี้ไม่ได้นี่ยืมรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วจะออกไปขี้นอกเนี่ย
เหรอ โอเคขอบคุณครับพี่หมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละครับ เอาเป็นไง
เสมา
มากันสามสองวุ่นวายหน้าดูเลย
เสมา
เห็นร้องเพลงกันมาเลย
มาเคโกะด้วย
เหรอ
เสมา
นกไนติ้งเกล
อันนี้แปดสิบแปดสิบแปดสิบไม่ใช่ดูไปที่เกลแปดสิบ
โอ้
สามสองขอสามสองอะไรสามสอง
เฮ้ยวันนี้เหลิมมาเยอะเลย
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ได้ไปกัน
เพื่อนกันคือไปเสพด้วยกันหรือว่าไง
ใช่เรามีไม่ต้องตรงไหน
พี่เสิร์ชก็ปักหลักไว้นู่นแล้วพี่ประเสริฐนะพี่เสิร์ช
อืม
เสิร์ชเหลิมเก่า
เอ้ยโชว์ก่อนเปล่านี่นี่
เต้นหน่อยเต้นหน่อยยังไหวแล้วเต้นไหวไหม
นี่ดูซอย
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย
นี่
หมุนหน่อย
รถพยาบาลมีอยู่ข้างหลัง